ครับสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี นะครับเนาะแฟนกับแฟนช่องพ่อใจดี สู่ผู้สู่คนพี่น้อง พี่น้องครับวันนี้ก็เป็น เสาร์วันที่สิบสองคือวันจันทร์พี่น้องนะครับเนาะ ลาวพัฒนาพ่อใจดีพี่น้อง กับเจ็ดสำนักเจ็ดอาจารย์พี่น้อง สิมามอบโชคมอบลาภให้พี่ให้น้องนะครับเนาะ มื้อแรกนี่สองทุ่มครึ่งพี่น้อง นะครับ แนวทางเจ็ดสำนักเจ็ดอาจารย์พี่น้อง แต่ก่อนเป็นแปดคู่แปดหางพี่น้อง นะครับ แต่ก่อนเป็นแปดคู่แปดหางพี่น้องตัดออกสองเหลือหกพี่น้องเพราะมันเป็นชุดฉีกเด้อ ชุดฉีกสามตัวบนสามตัวล่าง เอามาร่วมกันพี่น้องนะครับ พ่อใจดี กับเจ็ดสำนักเจ็ดอาจารย์ลงประชามติกันนะครับเนาะให้มันเหลือหน่อยลงพี่น้อง เพื่อให้พี่น้องได้ ผ่อนลงจากหน่อยพี่น้อง ถ้าเอาแนวเด็ดๆเข้ามาเฮ็ดจังไดกับเขาพี่น้อง ถ้าแนวทางจะเขาเฮ็ดจังไดกับเขาพี่น้องเพิ่นก็เลยว่า เอาตัวสำคัญสำคัญ เอามาเป็นแนวทางดีกว่า บ่ต้องหลายคู่หลายหางก็ได้พี่น้องนะครับ เอาเป็นจังไดพี่น้อง นะครับ เดี๋ยวก็ไปเบิ่งกันชุดนี้ชุดแรกครั้งแรกเดือนแรกของพฤศจิกา เออพฤษภาคมพี่น้องประทานโทษพฤษภาคมสองห้าหกแปดพี่น้องนะเป็น คลิปแรกครั้งแรกงวดแรกของชุดหกโตพี่น้อง นะครับ เดี๋ยวพ่อใจดีไปใส่วันที่ก่อนพี่น้องใส่วันที่ก่อนเด้อนะครับใส่วันที่ก่อน นะครับ ใส่วันที่จังคอยไป จับคู่จับขิงกันเด้อ วันที่ วันที่สิบสองคือมื้อนี้เลยพี่น้องนะ วันที่สิบสองนะครับ วันที่สิบสองของวันนี้ พฤษภาคมเด้อ พฤษภาคม สองห้า นะครับ หกแปด นะครับลาวพัฒนาพี่น้องนะครับลาวพัฒนาเด้อ ลาวพัฒนา ลาวพัฒนาพี่น้อง ลาวพัฒนาของปู่สอนเด้อพี่น้องเด้อปู่สอน สำหรับแนวทางของปู่บ่ธรรมดาพี่น้องกำลังฮอตกำลังฮิตกันอยู่ช่วงนี้นะครับ บ่ว่าสิเป็นไทยบ่ว่าสิเป็นลาวพี่น้องนะครับเนาะกำลังฮอตกำลังฮิตกันหลายนะครับสมาชิกตามหาหลายพี่น้องนะครับเนาะ นะครับ พี่น้องครับไปเบิ่งตัววิ่งตัวลูดเนาะพี่น้องเนาะไปเบิ่งตัววิ่งตัวลูดของปู นะครับว่าเพิ่นสิวิ่งสิลูดตัวใดพี่น้องนะครับเนาะ เลขวิ่งเลขลูดของปูนี่พี่น้อง นะครับลูดยากเด้อ เจ็ดสำนักเจ็ดอาจารย์ลูดยากพี่น้อง นะครับทั้งเจ็ดอาจารย์หลุดยากไม่มีพลาดสักงวดนะครับ เอาพี่น้องเมื่อเบิ่งปูสอนวิ่งตัวใดพี่น้องวิ่งบนล่าง ครับ ปูสอนวิ่งบนล่างพี่น้อง นะครับ สอง หกพี่น้อง สองกับหก นะครับ พี่น้องมากระจัดขัดกับปานเด้อพี่น้องเด้อแนวทางมีเขามีหลุดได้พี่น้องนะครับ นี่คือแนวทางของปูพี่น้อง เอามาฝากพี่ตอนน้องนะครับ ให้พี่น้องพิจารณาเอาชอบก็จัดขัดก็ผ่านพี่น้องนะครับเนาะเอาพี่น้องมาเบิ่งปูสอนจับคู่พี่น้องนะครับ ชุดแรกครั้งแรกงวดแรกของ ชุดนี้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ ให้พี่น้องพิจารณาเอา นะครับ สอง ศูนย์พี่น้อง สอง สามพี่น้อง สอง หกพี่น้อง นะครับ นี่คือแนวทางของปู่สอนพี่น้องนะครับเนาะจับคู่ให้พี่น้องอยู่กับพี่กับน้องสีพิจารณาเอาเด้อนะครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อพี่น้องเด้อนะครับเอาพี่น้องชุดที่สอง มาเบิ่งกันปู่เพิ่นจับคู่ยังไงชุดที่สอง หก สาม หก สี่ หก เก้า หนึ่ง นะครับ นี่คือแนวทางของปู่สอนพี่น้องนะครับเนาะจับคู่ให้เรียบร้อยนะครับ ให้พี่น้องพิจารณาเอาเด้อนะครับนี่คือแนวทางของปู่สอนพี่น้อง วันที่สิบสองพฤษภาคมสองห้าหกแปดลาวพัฒนาปู่สอนวิ่งบนล่างสองกับหกพี่น้อง นะครับจับคู่ให้สองศูนย์ สองสาม สองหกพี่น้อง หกสาม หกสี่ หกเก้าพี่น้องแคปหน้าจอไว้พี่น้องแคปหน้าจอแล้วแล้วพี่น้องก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ปู่สอนกันหลายๆพี่น้องให้กำลังใจกันได้พี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ที่เพียงเท่านี้เลยพี่น้องคลิปหน้าพอกันไหมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ